ที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องแล้วเมื่อไรใจอยู่ไกล ติดติดติดอุ่นใจในทุกวัน เป็นเพลงที่ร้องแล้วเมื่อไรใจอยู่ไกล
ค่าข้าวต้มมัดห้าร้อยค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่นันนะคะ
ติดติดอุ่นชื่นใจ ฉันรักเพลง ขอบคุณครับ ตรงนี้นี่พวงมาลัยพวงใหญ่นะฮะเอามาก่อนได้เลยเพราะว่าอายคนแล้วคนเริ่มเยอะเอาปิดก่อน
ไม่พวงมาลัยก็ไม่ได้ปิดขานะจะบอกให้นะ
เอาผ้าปิดก่อนแม่จับมาสวย ขอบคุณครับ
พวงมาลัยก็ไม่ได้ปิดขานะวันนี้
อะไรนะ
มีป่ะพวงบางกะปิใหญ่ๆไหมคะ
มองก่อนไม่คุณแม่บอกว่ามองก่อนคุณแม่มองกล้องด้วยครับ นะก่อนจะมองก่อนแม่มองกล้องก่อน
เอานี่เด็กๆไอต่อต่อเอากุหลาบกุหลาบแม่แววกับผีเสื้อ
นะ ของดีก็ต้องโชว์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สิ
ผีเสื้อแม่ทองพรกับของพี่เหมียวนะคะ
นะ
แล้ว
ขอบคุณครับสามมหาชัย
ไปได้เลยลูก แล้วก็หัวใจไปให้พี่โบไป
จ้ะ ได้เลยจ้ะขอบคุณครับ
หัวใจไปให้ฝากพี่โบติด
แม่จับหน่อยแม่